สวัสดีครับ เราอยู่กับช่อง Mike Mikeky อี พี สองครับ ครับวันนี้เราก็ได้มาวิ่งนะครับตอนเช้าในช่วง work from home นะครับในช่วง ทำงานอยู่บ้านนะครับในปีที่สองวันนี้เช้าเราก็ มาวิ่งที่สนามติณและสุรานนท์นะครับกลางใจเมืองของจังหวัดสงขลา แล้วก็ตอนนี้ผู้คนนะครับกำลังทำงาน นะ ก็ผมก็มาวิ่งนะตอนนี้เหลือคนเดียวนะครับมันก็ปลอดภัยนะครับไม่ ปลอดภัยสามารถวิ่งได้นะครับไม่รบกวนคนอื่น นะไม่ต้องกลัวโควิด นะครับวิ่งจะสบายหน่อยช่วงนี้ ก็ใครนะครับ อยู่สงขลานะครับหลังจากโควิดหมดแล้วนะครับก็สามารถมาวิ่งได้นะครับที่สนามบินของเราตอนเย็นๆถ้าไม่ใช่อยู่ในช่วงโควิด ครับก็ นะครับผู้คนมากมายนะครับออกกำลังกายที่นี่กัน นะเดี๋ยว อี พี หน้าผมจะพาไปดูสวน นะครับ สวนสุขภาพแห่งใหม่ของจังหวัดสงขลานะครับ ก็บอกเลยว่าสวยมากเขาเรียกว่าไมอามี่เมืองไทย นะครับ เดี๋ยวข้างหน้าเราไปเจอกันที่ ไมอามี่ เมืองไทย เจอกัน อี พี หน้าสวัสดีครับ